ตัวเนี่ยพี่ฮง ปล่อยหนูเดี๋ยวป๊าป๊า ลืมหนูได้ไง หนูร้องไห้ค่ะ หนูร้องไห้จริงๆ
สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท
นี่มันไม่น่ารักแบบเมื่อก่อน
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่า